อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเช้าครับผม ตอนนี้ได้เวลาแล้วไปดูหลุมที่เราดักปลานะครับผม ออกเดินทางกันเลยครับผม เรา ลงหนาวมาแล้วว่ากันนี้ นี่คือที่ผมเกี่ยวกับได้ถึง อ่าที่นั่นคือแต่ว่าวันเตะมันวัน ฮะ โอ้นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้น ปลาถึงละ เดี๋ยวไปลุ้นด้วยกันนะครับผมว่าจะหมานหรือเปล่า อ่าตอนนี้แม่บ้านนำหน้าไปแล้วเอ้าทำไมไปดูอ่ะ มีปลาหรือเปล่าเนาะเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนหลุมของเรา ทำไมเหมือนไม่ค่อยเตี้ยนอ่ะ อุ้ยมีรอยอะไร ดูก่อน มีปลาไหม ปลา น้ำออกมีอยู่ตัวหนึ่งครับปลาช่อน โอ้ยเดี๋ยวไปดูหลุมใหม่นะครับผมหลุมนี้น่าจะมีตัวเดียวมั้งนี่จะหมานหรือเปล่านะอุ้ยหอยเชอรี่ขึ้นด้วย มีหอยด้วยมีหอยด้วย เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะครับผม ปลามีอยู่ครับผมนี่ ปลาหมอ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะครับผม พอได้อยู่พอได้อยู่ครับผมรินรินถึงว่าปลาไม่เข้าหลุมผมเดี๋ยวไปดูหลุมหลังเนี่ย โอ้ ข้าวก็แตกรวงแล้วฝนยังมาอีกเนาะ เดี๋ยวมาดูตัวเนี้ยครับผม ถึงว่ามันปลาไม่ค่อยโดดนะ อุ้ยปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน นานอุ้ย หลุมนี้หมานะเพื่อนๆ นี่เห็นไหม อุ้ย นี่แหละครับผมการหาปลาแบบธรรมชาติเอ้า ปูมาขุดรูอีก เดี๋ยวจับก่อน นู่น นู่นปลาเข้าไปในรูปูหนึ่งข้างในเห็นไหมนั่น อุ้ยทำไมมันเข้าอย่างเงี้ย ดึง
จับได้ไหมจับได้ไหมเอาครุไปใกล้สิ
นี่หมานมันเดิมปล่อยเลยแหละนี่ นั่นปลาแบบปลาช่อนเหรอ
อ่ะจะไปรู้ด้วยไหมอ่ะ
นี่น่าจะเป็นปลาช่อนปลาช่อนจับง่ายอยู่ นี่ปลาช่อน เฮ้ยข้างในนั้นเป็นปลาอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน
เอา เฮ้ยทำไมมีน้ำอ่ะได้ยินเสียงน้ำโอ๊ยโอ๊ย
โอ้ยปูหนีบ <laughs> ปูปูอยู่ด้วยปูหนีบ ไว้ใครจะไปจับยังไงอ่ะโอ้ปูหนีบอีก ปูก็มาขุดหลุมโอ้ปูมาโกยรูเองอ่ะ
เออมันก็อยากขึ้นเนาะมันเห็นหลุมน่าขึ้นน่าเล่นมันก็เลยขึ้นมาโกยเล่น
ไอ้เจ้ยนี่ได้ปลาหมอ <laughs> โอ้ย ดูก่อนดูก่อน โอ้ยตัวเนี้ย
โอ้ยตายโดนปูหนีบมั่งอ่ะ
โดนปูหนีบมั้ง
ไปแล้ว
น้ำค้างก็ลงเปียกหมดเลย <laughs> มัน ดูตัวเนี้ยมีเข้าหรือเปล่า อุ้ยตัวนี้ก็ไม่หมานเลยครับผม เงียบเดี๋ยวไปดู อีกหลุมหนึ่งหลุมสุดท้ายว่าจะหมานไหม สรุปแล้วได้แค่นี้แหละเพื่อนๆปลาที่เรา ทำหลุมดักดักปลานะครับผมช่วง ไอ้ปลายฝนต้นหนาวครับผมนี่ พอได้ปนอยู่ครับ พอได้เอาไปทำกับข้าวอยู่เนาะ